Hey, I think you got my number. When I was out with my brother, you said hi, and I think I liked you.
อ่ะสวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยวนี้กินความยาวสองคลิปเลยนะ อ่า ทุกคนคงจะเล่นเกมใน Facebook กันนะฮะ มีเกมใน Facebook แล้วก็หรือพวกล็อกอินแอปต่างๆอะที่ต้องผ่านที่ต้องผ่านเงี้ยดูดูดู อันนี้ต้องผ่านอย่างเงี้ย คือเนี่ยเห็นไหม มันจะเข้าถึงเนี่ย ข้อมูลส่วนตัวทุกอย่างเลยนะ รายชื่อเพื่อนและที่อยู่อีเมลฮะ โอเค เอ่อเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการจัดการตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้มันเข้าถึงข้อมูลอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเฟซของเราไปโพสต์ คือไอ้ที่ไม่เห็นน่ารำคาญรำคาญอะมันโพสต์จากแอปอย่างเงี้ยฮะ อ่าดูวิธีการป้องกันนะ อ่า เข้าไปที่ การตั้งค่าครับ อ่า เลือกไปที่ แอปครับ นี่ครับ หัวข้อนี้นะ แอปที่ผู้อื่นใช้ กดครับ โอ้โห เห็นไหม เปิดเต็มเลยฮะ ผมจะบอกให้นะ เนี่ย ติ๊กออกให้หมดเลย อ่า แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ อ่ะ แค่นั้นแหละครับ อ่า ทีนี้มันจะได้เข้าไม่ถึงอะไรของเราเลยนะ อันนี้ผมแนะนำให้ทำทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณไม่ได้เปิดเพจ ถ้าใครเปิดเพจก็ดูดีๆแล้วกันครับ ว่าให้มันเอาตรงไหนไว้มั่ง ต้องการให้แอปเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณแค่ไหน แล้วก็ผมแนะนำว่าที่ชอบกดโฆษณาทั้งหลาย ให้ปิดให้หมดเลยฮะ แล้วเพื่อนๆจะไม่รำคาญครับ อ่า โอเคแล้วนะครับ แล้วก็กด นะจะกดตกลงกดอะไรก็ทำเต็มที่นะ ผมกดให้ดูก็ได้อะ เนี่ยจะกดตกลงกดทำอะไรกี่อย่างก็เต็มที่เลยครับ โอเคครับ